วัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นจั่งใดกันเนาะจ้าสำบายดีกันบ่มื้อนี้ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดกับข้าวหยังให้สามีกินเด้อค่ะก็เลยได้หอยแมงภู่นะคะในตู้เย็นนะแล้วก็ basil นะคะ กะเพราโหระพาบ้านเพิ่นนะคะก็เนี่ยนะคะ จะ นำมา ผัดนะคะ มีพริกแกงอยู่หยุมหนึ่งนะคะ พริกแกง แล้วก็ ของอร่อยดีนะคะ ก็สิหมดแล้วเนาะ ก็สิมีกะทิ เนี่ยค่ะ นะ ของอันนี้ก็อร่อยนะคะอันนี้จะอร่อยหวานมัน อันสุดท้ายแล้วค่ะ ก็เลยว่าจะ มาเฮ็ด ผัดพริกแกง แมงภู่ ให้พระเอกเพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นพาออกไปจ่ายบิล ค่าน้ำค่าไฟนะคะ เพิ่นก็ให้ค่าสมน้ำหน้าเมียมาเนาะ <laughs> ให้ค่าสมน้ำหน้าเมียมานะคะ บ่ทันได้นับนะคะให้มาปึกหนึ่งข่อยก็ฟ้าวคั่วใส่กระเป๋าโลด <laughs> ข่อยฟ้าวคั่วใส่กระเป๋าโลดเด้ข่อยบ่ทันได้นับ <laughs> ข่อยย้านเลาเอาคืนนะเลายื่นให้ข่อยก็คั่วใส่กระเป๋าโลดซั้นตั่วนะคะเพิ่นให้ค่าสมน้ำหน้าข่อยนะคะที่ออกกำลังกายเนาะ มาถึงบ้านเพิ่นก็ชวนไป ตู้กดเงินโลดเพิ่นก็ นั่นล่ะค่ะ เอาให้เนาะ ก็เลยไปกดให้ แล้วก็ชวนเมียไปจ่าย ค่าน้ำค่าไฟนะคะ แบ่งมาให้ข่อยก็คั่วใส่กระเป๋าซั้นตั่วข่อยบ่นับแล้ว <laughs> ส่ำใดข่อยก็เอา <laughs> เห็นเมียออกกำลังกายนะคะ ตั้งหน้าตั้งตาออกกำลังกายนะ ก็เลยเอาให้ ส่ำนี้พอนะคะพระเอกเพิ่นกินเนาะ เดี๋ยวมันสิเผ็ด สำหรับฝรั่ง เราบ่รู้ว่าฝรั่งบ้านเจ้ากินเผ็ดบ่ฝรั่งบ้านข่อยกินพริกแกงได้แค่ส่ำนี้เด้อค่ะ นะคะผัดให้มันหอมใส่น้ำมันพืชหน่อยเดียวนะคะบ่ต้องใส่เยอะเพราะว่าจะใส่กะทิ ผัดให้มันหอมซื่อๆ ถ้าลงเอาไปใส่พริกแกงใส่กะทิอะนะ มันหอมซ่านะคะ ก็อยากให้พริกแกงมันหอมมันฉุนจั่งซี้นะ ให้เบิ่งเด้อค่ะว่าฝรั่งก็กินอาหารไทยเป็นคือกันนะคะฝรั่งบ้านนี้เนาะ เมลีนาเพิ่นก็ไปอ้อนพ่อเพิ่นนะคะ ก็จะใส่พริกหวานให้มันสีสวยซื่อๆเด้อค่ะ แต่ว่าเราบ่กินดอก ข้อยอยากใส่มันสวยซื่อๆ Yes baby. Wait, oh potato. Can you turn on the TV for Melina Baba? Yes.
I ain't say in the first place. Should have just given me the remote. You gotta say TV.
Potato. She not using you, you know. She come to using me,
No,
telling me.
she brought me the remote, but she act like she just wanted to get the batteries out the remote.
Oh, seriously?
She ain't say TV. She's gotta say something. I'm supposed to know what that means. Where's the
Why she come to tell me potato?
What's the remote?
ลูกอยากเบิ่งการ์ตูนนะคะ แต่เพิ่นบ่รู้ว่าลูกเพิ่นน่ะ อยากให้เปิดทีวี เอารีโมทไปให้พ่อเพิ่นแต่เพิ่นก็บ่บอกเด้ว่าเพิ่นอยากเบิ่งอีหยัง ใส่เป็นแต่แม่หอมแล้วเด้อค่ะ ทุกคน หอมแล้ว แล้วก็ใส่กะทิเด้อค่ะ หอมๆแบบเนี้ยค่ะกลิ่นหอมๆขึ้นมาเนี่ย ใส่กะทิเลยเด้อค่ะ ก่อนที่ว่าพริกแกงมันสิไหม้หอม หอมมากเลย ใส่พริกแกงนำเด้อค่ะข่อยมักแหมข่อยมักกะทิให้มันเดือดจักหน่อยนะคะ น้ำล้างกระป๋องเพิ่นเด้อเสียดายถ้ามันคั่นกระป๋องใดบีบกระป๋องใดข่อยก็สิบีบเด้อค่ะ ขึ้นราคามา2 ดอลนะคะ ขึ้นจนตกใจ เปิดไฟแรงเลยค่ะ แล้วก็ข่อยจะใส่พริกเผานำเด้อค่ะ ให้หอม เนี่ยค่ะทำคล้ายๆกับถังแตกนะคะ ซีฟู้ดถังแตกประมาณนั้นเนาะแต่ว่าตัวนี้ใส่พริกแกงนำนะคะ ให้มีกลิ่นหอม ดับกลิ่นคาวของหอยแมงภู่เนาะเนี่ยค่ะ ใส่ไปมันก็จะหอมหอมมันหวานบ่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้นะ ฝรั่งบ้านนี้เป็นเบาหวานอยู่แล้ว แต่ก็มักให้เฮ็ดแบบหวานๆนะหอมมากเลยนะคะทุกคนลองเฮ็ดเบิ่งเด้ออือหือหอมพริกเผา นี่ค่ะ ใส่รสดี ก็ใส่พริกไทยนะคะ พริกไทยตามชอบเลยนะ ดับกลิ่นคาว <coughs> โอ้ ฉุนดีมากเลย แซ่บแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ปล่อยให้มันเดือดจักหน่อย แล้วก็จะใส่เบซิลบ้านเขานะคะ ใส่ผงแห้ง ผงแห้งเบซิล มันจะได้เข้าไปในเนื้อของหอยแมงภู่ มื้อนี้พามาเบิ่งเฮ็ดกับข้าวให้ฝรั่งกินเด้อค่ะ บ่มีหยังมากมาย หอมแล้วเด้อค่ะบัดนี้ รสชาติได้ที่แล้วนะคะ อันนี้ปลูกเองเด้อค่ะ เกาหอยแมงภู่นะคะ ที่ซื้อมาจากวอลมาร์ท ถุงละ 4 เหรียญนะคะ เอามาล้างสักสองสามน้ำ เพราะว่าเขาลวกสุกมาแล้ว Yeah, yeah. เขาลวกค่ะเนี่ย เห็นบ่โตแมงภู่ เนื้อเต็มๆ เลยเด้อค่ะ เนื้อหวานหวานสดสดนะคะ คันพระเอกเพิ่นกินนี่เพิ่นบ่ได้ถามเด้ว่าเจ้ากินบ่ เพิ่นใส่เกลี้ยงเลยเด้อ เพิ่นมักค่ะนะ แม่นหยังดอก ข้อยก็สิใส่พริกหวานเข้าไปเด้อค่ะ สีสันซื่อๆ แต่ลาวบ่กินให้ข้อยดอก เชื่อเถอะ ลาวก็สิเหลือไว้ให้ข้อยกินแต่พริกอันนี้กับเปลือกหอย ลาวก็สิกินข้างในหมดนี่ เพราะว่าฝรั่งเพิ่นมักกิน ปล่อยให้ฮ้อนแหน่จักหน่อยนะคะ ให้หอยฮ้อน หลังจากนั้นก็ใส่ใบโหระพาเด้อค่ะ โหระพาหรือกะเพราบ้านเขาบุ <laughs> ใส่มันหอมๆนะคะ ถ้าเป็นใบจั่งซี้ก็ใบโหระพาแล้ว แต่เขาเอิ้นใบกะเพรานะคะ นะคะ ใส่ลงไปมันก็จะหอม หอมฟุ้งเลยเด้อค่ะ ให้มันสลบแหน่จักหน่อย เนี่ยค่ะ แซ่บแล้วเด้อค่ะทุกคน นี่แหละ ฝรั่งบ้านนี้กินง่ายๆนะคะ อาหารไทยเพิ่นก็กิน แต่ว่าเพิ่นเลือกกินนะคะ เพิ่นบ่ได้กินมั่ว บ่ได้กินซุโตนะ เราเลือกกินนะคะ เพราะว่าเราก็เป็นเบาหวานเนาะ เราสิกินซุโตก็เป็นไปบ่ได้นะคะ ขนาดเฮามาอยู่บ้านเขาแท้ๆ เฮายังบ่อยากกินอาหารบ้านเขาซุมื้อแม่นบ่ เฮายังบ่อยากกินเบอร์เกอร์ ขนมปัง หรืออาหารบ้านเขาเม็กซิกันนะคะ เฮาก็ยังบ่อยากกินแม่นบ่ เฮาว่ามันเลี่ยน เฮาก็หันไปกินอาหารบ้านเฮาแหน่ ก็เหมือนเขานั่นล่ะค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มื้อนี้เฮ็ด เนี่ยล่ะค่ะ อันนี้ให้ฝรั่งเพิ่นกินนะคะ แซ่บๆ ปรุงแซ่บอีหลีนะคะ ปรุงรสชาติของเพิ่นนั่นล่ะค่ะ เบิ่งหอยโตใหญ่ๆนะคะ หวานๆ น้ำหน่อยๆ โอ้ย เนื้อนี่เยิ้ม มีแต่ไอ้นี่นะคะ น้ำผัดเนี่ยนะคะ แซ่บนะคะ เอาละค่ะ จั่งใดก็ไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะ ฝรั่งกินง่ายๆนะคะ กินบ่ยาก ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ